อ่าคราวที่แล้วที่ Golfjetsup ครับ
ธนกฤษนะครับที่ออกมาเปิดเผยใจแบบหมด
สวัสดีครับ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนครับ นี่ตอนนี้เราแวะปั๊มปตทที่ใกล้ๆสนามเลควิวนะครับ พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ภูเก็ตนะครับ เพื่อไปเล่นแมตช์ All Thailand Golf Tour ที่สนาม Red Mountain นะครับ เอา
โอ้
ชื่อแมตช์ เอ ดี ที All Thailand Partnership Trophy นะครับ ที่สนาม Red Mountain ภูเก็ต เป็นไงโปรสิทธิ์ ซาอุดิ เป็นไง แมตช์ซาอุดิโอเพ่น
สวัสดีได้ที่สิบครับ
ได้ที่สิบ top สิบ แรก ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในเอเชียนทัวร์นะครับโปรสิทธิ์ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ น้องเนมอ่า ซื้อกาแฟ
เข้าห้องน้ำ
เอาเข้าห้องน้ำโอเคครับไป
เจอกันภูเก็ตครับ
เจอกันภูเก็ตครับ เราใกล้ถึงภูเก็ตแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่พังงานะครับ นี่ดูภูเขา เคยมาถ่ายแล้วตอน Phuket Swing ครับ นี่ตอนนี้ภูสิทธิ์มาขับต่อนะครับ อ่ะน้องเนม ทักทาย เอฟ ซี หน่อย อ่า นี่ครับ ผู้ร่วมทริปนะครับ อ่าไป ใกล้ถึงภูเก็ตแล้ว ถึงสะพานสารสินแล้ว
อันนี้เฮียสั่งอะไรครับรวมเหรอ
ไอยอดมะพร้าว อ่า มือแรกของภูเก็ตครับ ร้านครัวโอมภูเก็ต มีแกงส้ม แล้วอันนี้ก็เป็น กุ้ง ผัดพริก อันนี้ แกงคั่วหอยขม อันนี้น่ากินมาก อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ ปลาหมึกเด้งมาก หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ เราก็มา เดินโอทาวนะครับ นี่เมืองเก่าของภูเก็ตนะฮะ ก็ช่วงกลางคืนก็อาจจะร้านอาจจะเปิดไม่ครบนะฮะ นี่ ก็นักท่องเที่ยวเยอะครับ ต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะ ตอนนี้ อรุณสวัสดิ์ครับ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนครับ อาทิตย์นี้ผมมาพักที่บ้านของพี่นิวนะครับ Hole fourteen Club Fitting นะครับ สาเหตุที่เป็น Hole fourteen เพราะว่านี่ข้างหน้านี่คือหลุม สิบสี่ นะครับ ของสนามภูเก็ตคันทรีคลับนะฮะ ใกล้กับสนาม Red Mountain มากๆนะ พี่นิวบอกว่าประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนี่ ด้านล่างมี กรีนซ้อมพัตต์ด้วยนี่ โฟ สิบสี่ Golf Academy นี่ fourteen Golf Academy นะ เป็นโรงเรียนสอนกอล์ฟของพี่นิวนะ แล้วก็ร้านกาแฟนะ นี่มีกรีนซ้อม chip putt นะฮะ เป็นหญ้าเทียมนะ ไปแต่งตัวไปซ้อมกันดีกว่าครับ Red Mountain ครับ นี่เป็นห้อง Simulator นะครับ ที่นี่มีห้อง Simulator สามห้องนะฮะ นี่เมื่อวานโปรเจกต์ก็มา warm ร่างกายแล้ว ยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำ speed นะฮะ เบาๆนะที่ห้องนี้นะครับ ที่นี่ก็มี ไม้ให้ทดสอบทุกยี่ห้อเลยนะครับ สนใจก็มาได้นะภูเก็ต นะ Hole fourteen นะครับ มาแล้วครับ สนาม Red Mountain ครับ มาดูทำเนียบแชมป์กันก่อน ดูหน้ากันเองนะฮะ นี่คนนี้คุ้นๆหน่อย อ่า ทำเนียบแชมป์ทำเนียบแชมป์
แอบดีเหลือเกิน
เอา มาแล้วครับโปรบูสิต กลับมาสู่ช่อง Golfjetsup อีกครั้งนึงครับ โอ้ หายไปนานนะแม่ มาที่ภูเก็ตนะ เอ้า ทำไมมีชื่อหรือมีรูปโปรบูสิตเยอะจังครับเนี่ย นี่นี่นี่อืม เป็นแมตช์โค เอ ดี ที นะครับ เอ ดี ที All Thailand Partnership Trophy สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ไป เอาถุงลงก่อน ครั้งแรกของโปรเจกต์เลยนะ เห็นเขาบอกว่ามันสวย อ่ะ ดูที่สวยไหมเนี่ย Red Mountain หลุมอะไรไม่รู้นะ อ๋อ หลุมสิบแปด โอ้โหอย่างสวย หลุมสิบแปด สวยจริงฮะ อ่ะ ไปดูด้านด้านข้าง อันนี้ไม่รู้หลุมอะไร โอ้โห ของจริง ของจริง สวยจริงฮะ Red Mountain นี่ดูสีของคลับเฮาส์เนี่ย เป็นไม้ไม้หมดเลยนะเนี่ย โอ้โห ให้ดูรอบเลย นี่มีฝรั่งมาถ่ายรูปนะ สวยมากที่นี่ ว้าว มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลุมสิบนะครับ มีคน tee off ออกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราซ้อมที่หลุมหนึ่งนะ หลุมหนึ่งนะครับ นี่ที่ tee off นี่ โปโคสุเกะฮานาโมโตะนะฮะ ยืน act อยู่นะครับ ตรงนี้ด้านล่างเป็นสนาม drive นะครับ สนาม drive ก็จะตีหัวไม้ไม่ได้นะ เพราะมันสั้นนะ ก็จะมีตะข่ายรองรับให้นักกอล์ฟซ้อม driver ทางด้านซ้ายนะ ที่เป็นดำๆเนี่ย เนี่ย โอ้ยกรีนน่าจะตกหยุดดีเว้ย อืม
เอาเวทตัวเก่ามา
ทำไมให้มัน spin น้อยหน่อยเหรอ
อ่าให้มันจะปิดน้อยหน่อย
อืมเป็นไง ความรู้สึกหลุมหนึ่งอันนี้หลุมหนึ่งนะ
โอ้เหมือนสมุยเลย
เหมือนสมุยเลยเหรอ
ความรู้สึก
อืม
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
แน่ แหม สันติบุรีสมุยนะครับ สักวันหนึ่งช่อง Golfjetsup จะต้องไปที่นี่ให้ได้นะครับ เดี๋ยวขอสปอนเซอร์ใจดีก่อนว่า จะทำให้เกิดขึ้นได้ไหมนะครับ สันติบุรีสมุยครับ หลุมสองพาห้าขึ้นเนินครับ สวยไหม ช็อตสองหลุม สองมันจะไม่เห็นกรีนนะฮะ มันต้องตี cut fade อ้อมไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเพราะว่าลูกลูกโปรเจกต์อยู่นี่ นี่ตีมาทางด้านซ้ายนะ นี่ ต้องตี cut fade อ้อมเพราะว่าข้ามคงไม่ได้มันสูงจัดอะ
ลื่นว่ะ
ตรงนี้เป็นหลุม ห้าพาสี่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมโปรเจกต์จะไม่ไล่เรียงทุกหลุมนะครับจะเอาหลุมที่โปรเจกต์คิดว่าสวยงามนะครับ อย่าเพราะว่าอยากให้ท่านนักกอล์ฟที่อยากมาเล่นที่ Red Mountain เนี่ยได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง อ่ะเดี๋ยวให้ดูกรีนก่อน นี่ หญ้าเนียนจัดนะ อืมตอนนี้ความเร็วทำเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อพร้อมการแข่งขัน Number six สี่ร้อยแปดหก
สองร้อยหกสิบ carry
โดนเต็มแต่แม่งไปซ้าย
Left bunker.
เป็นไง ดูหลับๆนะ
โอ้ยังเพลียอยู่เลยเนี่ย
เอา
ขับรถมา
อ่าขับรถมาสิบชั่วโมงฮะให้ผู้สิทธิ์ขับคนเดียวเลย
เฮ้ย
อ่า ถ้าขับคนเดียวก็ไม่ต้องตีกอล์ฟกันแล้ว เข้าโรงพยาบาลได้เลย มาถึงหลุมเก้านะครับ ส่วนใหญ่ tee off จะเป็นทางลงนะฮะ ตีจากด้านบนลงไปด้านล่างนะนี่อันนี้พาสี่ ระยะเท่าไหร่นะ สามร้อยห้าสิบเจ็ดหลา นะครับก็คงต้องตีวางเหมือนเดิมนะฮะ tee off หลุมเก้านี่ตีลงเขามา เดี๋ยววันแข่งเราจะต้องเดินนะครับวันนี้วันซ้อมคือเราใช้รถได้ ทั้งสิบแปดหลุมเลยนะครับนี่ดูกรีน กรีนจะเป็นทางขึ้นเนินนะครับคลับเฮาส์จะอยู่สูงสุดนะ เดินไหม เดินบ้างไหม <laughs> กรีนเอาเรื่องอยู่นะครับหลุมนี้ slope จัด อืม คือถ้าเป็นพวกเนินพวกนี้ถ้าตีไม่ถึงจุดก็ถอยหลังกลับ แต่หญ้าโคตรเนียน ดูดิ เนียนจัด
พัตเบอร์ดี้ครับของโปรเจกต์ที่หลุมเก้า โอ้เลี้ยวครับดูลูกเลี้ยว โอ้ไปแล้ว
บรรยากาศนี้ใช้ได้ไหม หลุมสิบครับ พาสี่นกซ้ายน้ำขวาเฮ้ยน้ำซ้าย พูดผิด
สิบสองครับ ที่ Red Mountain ท่านผู้ชมบอกไม่เห็นอะไรเลยครับเห็นแต่ถนน
ทางนี้มันยังไม่ได้ไม่มีอะไรน่ากลัวนี่หว่า ตอนแรกนึกว่ามันน่ากลัวนะ
โอเจ็ดบอกว่ามันน่ากลัวครับ
พาสามหลุมสิบสี่ครับ โอ้สวยยังกับภาพวาด อืม นี่ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้ จะโดนฝนไหม อืม
ง่วงๆไหม
ฮะ
ดูง่วงๆไหม
ง่วงๆดิ เออ อ่าเอากล้องเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อย ชื่ออะไรคะ
เจนค่ะ
ฮะ
เจนค่ะ
ฮะ
เจน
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 อ่าเจนเหรอ
ค่ะ
อ่าอะไรนะอะไรนะมีอะไรนะคนคุยอะไรนะ อะไร ตอนนี้ถึงหลุมสิบห้าแล้วครับ ตอนแรกนึกว่าภูเก็ตจะอากาศ เย็นหน่อยนะครับ ก็ ยังร้อนเหมือนเดิม นะครับ เออมาถึง เขาบอกว่าเป็นหลุม signature hole นะ เฮ้ยผิดทางผิดทางทางนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทางลงจัดเลยวะทิศ ว้าว ว้าว ทางลงสี่สิบหลานะครับ ทางลงสี่สิบเอ็ดหลานะจากตรงนี้
Can you also help me?
Yeah.
Thank you.
ไปไหนวะ โอ้
ทางลงสี่สิบหลาครับ
เจ๋งนะ
เจ็ดบอกเจ๋งครับ โอ้กำลังขับลงนะครับหลุมสิบเจ็ด Signature Hole ที่ Red Mountain นะฮะ
แคดดี้บอกให้ขับแรงๆหน่อย
เฮ้ย แคดดี้บอกแรงๆหน่อย
แรงๆหรือเบาๆอ๋อแรงกว่านี้อีกเหรออ๋อนี้เบาไปเหรอ
อ๋อแรงกว่านี้ เอา
เออ เออ
นี่ฮะ หลายหลุมนะฮะ สนามจะคล้ายๆสมุยนะเฮีย
อ่า
สันติบุรีสมุยนะฮะ
แล้วก็ถ้าจำกันได้ก็คือ จำเวสคอร์สที่กูนังกิริสได้ไหม
อ๋อ
ที่เป็นอะไรนะโคตรอะไรโคตรอันตรายนะ เออ
นะฮะถึงลงมาถึงกรีนแล้วนะครับ
เออ
กวนหน้าจะเป็น
เดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายโฟซูไง
โปสเกะครับโอ้
ถ่ายโฟซูหน่อยโฟซู โอ้โหนี่ อยู่ข้างบนนู้นน่ะ ไล่ระดับลงมาตึ้ง ตึ้งโอ้โห สุด
ดีสุดๆนะครับพี่
ๆดีสุดๆสิครับแหมพวกกันเราจะไปเล่นกันดิ
อ๋อโอเคครับพี่
นี่ครับ
ครับผม
อ่า นี่โคสุเกะนะฮะ อ่ามีใครอีกคนหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ อ่าน้องปูนนะฮะโฉมหน้าคนที่ตีช้านะครับนี่อ่า อ่านี่ครับเน็ตครับอ่า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนี่ครับนี่ครับตีช้านะครับพวกนี้ <laughs> ในที่สุด เราก็มาถึง หลุมสิบแปดจนได้นะครับ เป็นพาห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลาอ่าเดี๋ยวดู yardage หน่อย เป็น สองแฟร์เวย์นะสองขยัก อ่าดูจาก slope ทางลงแล้วเนี่ยที่วงเล็บอยู่เนี่ยลบยี่สิบเนี่ยคือทางลงจาก tee off นะ อ่าก็คือตีลงเขาลงไปนะครับอ่าด้านขวามีน้ำอยู่ อ่านี่ ดูสิ อืม เดี๋ยวไปดูของจริงกัน ข้ามข้ามมาที่กรีนแล้วครับ นี่หลุมนี้คือตีบุกสอง on ได้นะหลุมสิบแปด นี่ โอ้ อยากให้ เอฟ ซี มามีโอกาสมาตีเองนะ ที่นี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยแล้วก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่โปรเจกต์ตั้งแต่แข่งกอล์ฟมา เรียกว่าติดอันดับห้าในใจโปรเจกต์เลย เนี่ยหนึ่งในห้าที่เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวจะดูซิว่าทำผลงานได้ดีไหม อืม